มีวิธีการเล่นกับแมวแบบหลายแบบนะ เงี้ยว
นี่
เดี๋ยวมันจะเริ่มชินนะนี่เป็นสนามเด็กเล่นแมว น้อง
แทง แทง
แทงแมว
แทง
เกลือ
แทง
แมว อันนี้มันจะหักอยู่แล้ว
นี่อะไรนะ ไอ้นี่ตี
เพชรเพชรเนี่ยเอาไอ้ไว้ไปใส่ในกองนั่นนะ
ย่าง
ไก่ย่างอ่ะตัวนั้นก็ได้หนุนกาฟิลอ่ะ กูถามจริงไม่เหนื่อยมั้งเหรอ ว่าแมวเหนื่อยแล้วมึงนี่เหมือนจะเหนื่อยกว่าแมว ไอ้ไอ้ไอ้ มันบอกรำคาญรำคาญแม่ จับ เอ้ยเออโหแม่งแม่งกระทุบแม่งเลยสัตว์รำคาญ เงา
ดูหางมันนะ
อะไรวะหางมันทำทำไมวะ
เนี่ยตอนนอนเว้ยมันอยู่มันนอนห้องกูเว้ยตัวเนี้ย แล้วกูเอาผ้ายางคลุมให้
คุมแมวแล้วมัน
แล้วแม่งเว้ยแล้วกูจับหางเว้ยหางมันก็ดิกไปมาดิกไปมา
มันรำคาญแมวไม่ชอบจับหางเลย
เหนือ
วันนี้วันนี้เสียงแมวมาแต่ไกลเลย
อ่อน อ่อนครับ
แมวแมว
ตัวไอ้ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวไหน
เนี่ยตัวนั้นตัวผู้ไอ้ตัวไอ้ตัวที่
ได้ตัวที่สามอ่ะตัวสีดำคู่นะ
ไม่ได้ไม่รู้
อืม
เห็นวันเดียวก็หัด
มันมาแถวนี้อ่ะ
นะ